ปวดเนาะคันมันบ่มีคนก็แม่ก็ลุกยกบ้านน่ะเนาะ
โอ้ยผ้าห่มปูแหม
เขามาเรา พอ เป็นไรล่ะ โอ้อยู่กับ
เพิ่นถือเงินมานำอยู่เอาเงินให้เพิ่นอยู่พี่น้อง
ตีสี่ก็ลุกไปสวดมนต์
บ้านกวาดอยู่บ่กวาด
ไปเฮาบ้านลาบ๊ายบายอย่าไปเบากอดเพิ่นเด้ยกอดบ่ได้เด้ย
บ่ได้เข้ามาละ
อยู่ข้างบ่
กางเต็นท์ให้พ่อเฒ่า
สองได้ล่ะ
ใช้ผ้าห่มเลาเอามาปูให้เลา
คุณน่ะไม่ตอบ
แบบดีบ่ได้
บ้านเขามารอ
ปลูกนี่ปลูกยากตัวนี้
มารอแล้วเรียกว่าพระอาจารย์เก็บ เมียนกวดเนาะคันมันบ่มีคนก็แม่ก็ลุกยกบ้านน่ะเนาะ
โอ้ยผ้าห่มปูแหม
เขามารอ พอ เป็นไรล่ะ โอ้อยู่กับ หลวงหลวงเตี่ย บ่
แม่นค่ะหลวงเตี่ยนอนนี่
โอ้
ใส่หม้องนอน
ตะกี้
พู้นเด้
ชีบวชแม่ๆชีก็อยู่นี่ล่ะ <laughs> ยังอยู่เป็นเดือนมาอยู่อัน อยู่น้ำแม่ขาว
มื้ออื่นจั่งสิซื้อแนวปูมาให้ใหม่
อันนี้
โอ้
คัน
ซ้ำ
ยบ่เอามาดอก
อันนี้นอนบ่ได้
มันนุ่มอยู่เดะนี่
แนวปูบ่อึด
เออนั่นนั่นได้ดอก
มีค่ะเอาเต็นท์มาอยู่ค่ะแม่ชี
นั่นได้ดอกครับนี่
เออ
โอ้จัดให้แล้วเออ
จัดไว้
ปูให้พ่อเพิ่น
ว่าเฮ็ดข้างนอกแล้วก็สิมาเฮ็ดข้างใน
ย้านหนาวก็เลยเอาเต็นท์มาให้นำ
อุ่นอยู่ดอก
ปูนอยู่ดอกปูน
มันร้อนพู้นล่ะเจ้า
บ่หนาวปานใดดอก
คุณดีอยู่ดอกอยู่นี่
บ่ได้ห่มผ้า แล้วโลดในเต็นท์
เออ
อยู่คอกงัวบ่บ่ได้อัน เลยห่มผ้าเลยแบบอุ่นๆโลด
อันนั้นก็สายโทรศัพท์
เอาละ
อวยหัวทางไหน
ของคุณล่ะเนาะ
แฮงแต่ตกออก
ผมตัวเดียวมันตก
นี่นี่แล้วบอกเอานี่นี่นี่ก็เจดีย์กับพระทั้งหัวนี่
บัดนี้
นี่ทั้งเหนือนี่ทั้ง
นี่พระได้ไหนใส่อยู่นี่
แม่นพระพระอันพระวันเกิด
พระเกิดเต็มทั้งหัว
อ่ะ อันบัดนี้ถ้าเกินเที่ยงห้ามขบเคี้ยวเวลากินให้นั่งลงกินแล้วพอมาให้ย่างกินยืนกินเด้อ <laughs> กินน้ำกินหยัง
นั่ง
บอกเพิ่นแหน่
ค่ะ
เออเอา
เพิ่นเที่ยก็บ่รู้จักรสชาติ
นมกาแฟได้อยู่ค่ะน้ำ
ว่าแล้ว
มันจะมีพอดีนั่งเนี่ย
ได้แล้ว
นมกาแฟร้านมันมีร้านกาแฟอยู่หั้นเจ้าเอาเงินมาอยู่บ่
พอดีพอดี
คันบ่มีก็ว่าของพ่อนิลุยมาประธานสิมาจ่ายให้ดอก
โอ้ยบ่อันกินปานใดดอกกาแฟมันสินอนหลับเนาะ
<laughs>
แต่บ่ แต่บ่กินยังบ่นอนบ่หลับอยู่
ซื้อนมมาไว้ นมบ่มาไว้
เอาเงินให้อยู่
มื้อแรกคือบ่หลับ
ตื่นแต่เช้าอยู่
เพิ่นถือเงินมานำอยู่เอาเงินให้เพิ่นอยู่พี่น้อง
ตีสี่ก็ลุกไปสวดมนต์
บ้านกวาดอยู่บ่กวาดบ่เบิดคือเก่า
นี่ฟังละครั้ง
เก้าอี้ก็นั่งนี่
อืมนั่ง
นี่นี่นี่ก็
ต้อมบ่อยู่บ่
ไปกวดเองหรอก
อันนี้ครับ
ต้องบ่อยู่บ่แม่ว่า
ไปเนี่ย
ต้อมบ่อยู่นำพวกแม่บ่
ว่าอะไรเลยอยู่ครับ
ไปลงไปเบิ่งอันนั้นมัน
หน้าเวทีย่างอัน
ลุมบ่
ย่างให้แม่เบิ่งแหน่ แม่ก็
<laughs>
หาต้อมย่างเฮ็ดแต่โคศก
รถจอดหันแล้วติ
อันดีเจกับ
เออเราก็จะไปนี่ละ
เออ
เออยังดอกติ
วิทยากร
บ่
เขาห่ม
กับตาฮัก
กุญแจไว้
ต้นเขาห่มแล้ว
ตาฮัก
ห่มอยู่บ่นั่น
กุญแจกุญแจล็อกไว้
เดี๋ยวก็ห่มมา
จ้ะ
ห่มมาพี่ละ
รถบอนสิห่มบ่เจ้าคือบ่ไว้ใต้
เออห่มมาพี่ละ
หุ่นขั้นจอดหันหุ่น
คุณเด้ผม
ใต้ต้นใหญ่ผุน
มือ
คุณเขาเจ้า
แม่นจังห่ม
ใต้ต้นไว้ต้นใหญ่โลด
เออรอนี่ก็ได้ดอกซุบเข้าไปอีกยับเข้าไปอีกจักหน่อยก็ได้แล้วเอาไว้รอนี่หลานจังไก่เล่าเทื่อเล่า
น้อยก็ห่มแล้ว
อันไหนรอนี่มันอยู่ตลอด
ของเราหยัง
ห้องน้ำใกล้ห้องน้ำสบายขึ้น
ไปเฮาบ้านล่าบ๊ายบายอย่าไปเบากอดเพิ่นเด้ยกอดบ่ได้เด้ย
น้ำก็บ่ได้เขามาล้าง
แล้วไงลงทุนบ่ไปบ่
แม่ชีก็บ่มาตาบ้านคือกัน
ไปอยู่สิขี่รถลงไปไหว้
อืม
ขี่รถไปบอก
สิไปเบิ่งอยู่
ไหว้ปู่ชัยแก้วโอ้ปะ
เราสิไปอยู่ฝุ่นเราสิไปปูใส่แก้วแล้วว่า คือบ่ไปฝุ่นคือบ่ไปฝุ่น
ไปไปหาปู่ใจแก่ไปคารวะปู่
ถ้าว่าปูบ่
ลงมาไหว้องค์ปู่ชัยแก้วนะคะ ปู่ชัยแก้ว อยู่วิมานปู่ อยู่ด้านล่างนะคะ
อันเดียวบอก
แม่น อันนี้ยังเอาสอง
เอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาอย่างนี้เด้อ เอาเก้าดอกพ่อใหญ่เอาดอกไม้ตัวเอาสองมา
เก้าดอกโอ้นี่ดอกไม้อันนี้ก็นำ ดีเนาะ
คุณบอก
ห้าสามสิบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธัมมัง ชนานัง สาลีนัง สะปะริวารัง อุทะกังวรัง อาคัจฉันตุ ปะริ ภุญชันตุ สัพพทา หิตายะสุขายะ สันติเทวา มะหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อะโรคะเยนะ สุขีนะจะ บอกชื่อเขาได้
<laughs>
เออ ลูกหลาน มื้อนี้นิลุย ชาแนลกับแม่ต้อมน้อยเพิ่นเอารถมาเจิมมาครอบมาเล่าปู่ให้ปู่ปกปักรักษาเด้อไปไสมาไสก็ให้เพิ่น
มาบวชพ่อ
ไปตลอดปลอดภัย
สามปี
ดูแลคนรักษาคนพร้อมไปไสก็ให้มีแต่คนฮักคนเมตตาบ่มีอุปสรรคให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อ
มาบวชก็มาบวชอัน
อัน
แจ้ง
มาแจ้งข่าวพร้อมเจ้าค่ะโยมพ่อเพิ่นมาบวชนำ
อาม
เพิ่นนั่นมาบวชให้ได้บุญบารมีนำเพิ่นเด้อปกปักรักษาเพิ่นนำเพิ่นมาบวชสามมื้อเพิ่นมาบวชเอาศีลเอาธรรม
ไหวคนบ่ดอกไม้ไป
ว่างข้างหลังพ่อท่านใบสีไปว่างไปไปอันเอาหน้าผากไปกินเมื่อน้ำปูนั่นหน้าผากไปกิน
ไปเอาไปเอามา
ขอพรน้ำปูนิ้วมือปูนั่นมันคือหน้าผากเข้าพอดี
อธิษฐานเอาบาน
ที่ทานเอา
มีตีกลองพร้อม
เฮ็ดแล้วแล้วก็ตีข้อง ตีข้องเก้าเทื่อตีระฆังเก้าเทื่อยังฮอดเมืองสวรรค์เมืองบาดาล
เอาเกียร์เกียร์
โชคหมานร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอให้ปังๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีหกแปดนะคะ